คลิปที่แล้วน้องวัดมาที่นี่ผมไม่รู้ว่าน้องวัดวิ่งหนีอะไรนะ หรือว่าน้องวัดสร้างเรื่องหรือว่าเฟกอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมดูในคลิปแล้วน้องวัดวิ่งหนีนะ วิ่งหนีขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไป นอนบนต้นไม้นะทุกคน วันนี้ผมก็เลยชวนน้องวัดอาจจะมาพิสูจน์กับน้องวัดนะว่า เสียงที่น้องวัดได้ยินหรือว่าสิ่งที่ น้องวัดวิ่งหนีคืนนั้นมันมีจริงหรือไม่หรือว่าเป็นแค่เรื่องหลอกลวงนะบางทีน้องวัดอาจจะหลอกผมก็ได้ หรือว่าหลอกพี่ๆก็ได้นะ วันนี้ผมก็มาพิสูจน์ให้พี่ๆอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นเรื่องที่เฟกขึ้นมานะ น้องวัด